สวัสดีครับ กลับมาพบกับแบงค์ในช่วงตั้งโต๊ะลุยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับแบงค์ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานการฟื้นฟูและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยคุณธรรมความดีนะครับสำหรับงานนี้ครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว โดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรมครับ ตามแบงค์มาชมบรรยากาศภายในงานกันเลยดีกว่าครับ
การเสวนาฟื้นฟูและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยคุณธรรมความดีครั้งที่สองในประเด็น การพัฒนาวัฒนธรรมการเมืองรูปแบบใหม่ ณ โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค มีนายไพบูลย์ วัฒนศิริธรรมเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากทุกภาคส่วน อาทิเช่น วุฒิสภา สถาบันการเรียนรู้และพัฒนาประชาสังคม พรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทย พรรคการเมืองใหม่ คณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชน ปราชญ์ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาขาพัฒนาชุมชนและเครือข่าย มูลนิธิหัวใจอาสา มูลนิธิพุทธฉือจี้ประเทศไทย ผู้อำนวยการสถาบันรามจิตติ และผู้แทนสื่อมวลชนร่วมประชุม
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญในอันดับแรกนะครับในการขับเคลื่อน วัฒนธรรมการเมืองใหม่เนี่ยก็คือจัดเวทีสนทนากัน นะครับระหว่างประชาชนซึ่งมีหลากหลายอาชีพกับนักการเมืองนะฮะทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่นหรือการเมืองระดับชาติ สนทนากันว่าปัญหาของชาติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและจะมีวิธีแก้ปัญหากันได้อย่างไรนะครับ และที่ผ่านมาเคยทำอะไรสำเร็จบ้างและมีอะไรที่ยังไม่สำเร็จแต่ไอ้สิ่งที่ยังไม่สำเร็จเนี่ยจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง ไอ้การสนทนากันโดยมีข้อมูลทางวิชาการมาสนับสนุนเพื่อให้เราทุกคนอะไรครับได้เห็นภาพที่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่า
ในส่วนของวัฒนธรรมนักการเมืองเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราคงเห็นพ้องต้องกันนะฮะว่าปัญหาความขัดแย้งของประเทศของเราที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือความขัดแย้งของนักการเมืองนะครับ นักการเมืองอาจจะเห็นความคิดเห็นที่ขัดแย้งแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าแตกต่างแล้วยอมรับเหตุและผลกันเนี่ยมันก็น่าจะจบ นะเพราะฉะนั้นการลดความขัดแย้งผมคิดว่าจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ในขณะนี้ทางระยะสั้นและระยะยาวนะครับนี้ การ คิดแตกต่างที่บอกนะการคิดแตกต่างคิดได้ถูกไหมแตกต่างได้แต่ต้องมีเหตุมีผล และแน่นอนที่สุดว่าเราต้องยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญนะครับความแตกต่างที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อชาติแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าความแตกต่างที่เกิดขึ้นแล้วไม่มีประโยชน์ต่อชาติหรือว่าทำร้ายประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องลดตรงสิ่งต่างเหล่านั้นลงให้ได้ครับ
เห็นไหมครับ ถ้าพวกเรานั้นสามัคคีกันก็จะช่วยให้ประเทศไทยของเรานั้นเดินหน้าต่อไปได้สำหรับวันนี้เวลาของแบงก์ก็หมดลงแล้วนะครับ ครั้งหน้าแบงค์จะพาคุณผู้ชมไปตั้งโต๊ะลุยกันที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ